เจริญพรโยมวาสนา ทีนี้เรามาเข้าใจหิริเจตสิกที่สามในกลุ่มโสภณสาธารณเจตสิกสิบเก้าดวงกันต่อเถิดนะ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ หิรินี้หนูพอได้ยินบ่อยๆค่ะ ว่าแปลว่าความละอายบาป แต่ยังไม่แน่ใจว่าลึกๆแล้วคืออะไรบ้าง
ถูกแล้วโยมวาสนา หิริเป็นเจตสิกที่ทำให้จิตละอายใจ ไม่กล้าทำชั่ว เพราะรู้ว่าไม่สมควร ไม่เหมาะต่อฐานะของตน หรือไม่เหมาะต่อความเป็นผู้มีศีลธรรม มีมโนธรรม เป็นความละอายที่มาจากภายใน จิตรู้ว่าทำอย่างนี้แล้วต่ำต้อย ละอายตนเอง
แล้วมันต่างจากโอตัปปะ ความเกรงกลัวบาปยังไงเจ้าคะ
โยมถามได้ดี หิริเหมือนไฟที่ร้อนจากภายใน ส่วนโอตัปปะเหมือนไฟที่ร้อนจากภายนอก หิริคือความละอายเพราะรู้คุณค่าของตน ไม่ต้องมีใครเห็นก็ยังละอาย ส่วนโอตัปปะคือความเกรงกลัวผลแห่งบาป กลัวผลกรรม กลัวคำติฉิน กลัวเสียศักดิ์ศรี หลวงพ่อขอยกอุปมาให้ฟังจะได้ชัด หนึ่ง ดอกบัวขาว เหมือนดอกบัวที่แม้จะอยู่ในน้ำโคลนก็ไม่ยอมให้เปื้อนโคลน หิริคือความรู้สึกละอาย แม้จะมีโอกาสชั่วอยู่ตรงหน้า แต่ใจไม่ยอมด่างพร้อย สอง ผ้าขาวสะอาด เหมือนคนที่สวมผ้าขาวสะอาดอยู่ จึงไม่กล้าลงไปเดินในโคลน เพราะกลัวผ้าจะเลอะ นี่คือหิริ ความละอายว่าเรามีศีล เราเป็นสาวกพระพุทธเจ้า เราจะไปทำสิ่งไม่ควรได้อย่างไร สาม นักดนตรีต่อหน้าคนฟัง เหมือนนักดนตรีที่ฝึกมาดี พอขึ้นเวที แม้ไม่มีกรรมการมาตรวจ แต่เขาก็ละอายแก่ใจ ถ้าจะเล่นผิดเพี้ยน เพราะรู้ว่าตัวเองควรดีกว่านั้น หิริก็เช่นกัน เป็นความละอายที่ไม่ได้เพราะกลัวใครดู แต่เพราะใจเรารู้เองว่าไม่ควร สี่ แก้วใสในน้ำขุ่น เหมือนแก้วที่ใสบริสุทธิ์ พอจะจุ่มลงในน้ำขุ่น ก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าไม่สมฐานะของเรา จิตผู้มีหิริก็ไม่อาจปล่อยตัวให้ตกต่ำ ห้า พระพุทธรูปกลางวิหาร เหมือนใครจะทำอะไรผิดในวิหารวัด ก็ยังละอายแม้ไม่มีใครเห็น เพราะมีพระประธานอยู่ หิริในใจเราก็เช่นนั้น เมื่อมีหิริอยู่ในจิต ก็เหมือนมีพระอยู่กลางใจ
หนูเข้าใจลึกขึ้นมากเลยค่ะหลวงพ่อ แสดงว่าหิริเป็นเหมือนมีเกียรติ มีสำนึกในคุณค่าของตนใช่ไหมคะ
ถูกแล้วโยมวาสนา หิริเป็นเสมือนเกราะใจ ป้องกันความชั่วที่จะเข้ามาทางภายใน ถ้าจิตขาดหิริก็เหมือนวังที่ไม่มีประตู คนจะเข้าออกตามใจ แต่เมื่อมีหิริอยู่เสมอ จิตก็ย่อมไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำสิ่งที่ทราม เพราะรู้ว่าเราควรสูงกว่านั้น
หนูจะพยายามหมั่นปลูกหิริไว้ในใจให้แน่นเหนียวเลยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ดีมากโยมวาสนา เมื่อมีหิริอยู่เป็นเบื้องต้น ศีลจะงอกงาม สมาธิจะมั่น วิปัสสนาจะเดินถูก เพราะจิตไม่แปดเปื้อน เดี๋ยวตอนหน้าเราจะไปที่เจตสิกที่สี่ คือโอตัปปะ ความเกรงกลัวบาปกันนะ
หนูพร้อมเจ้าค่ะหลวงพ่อ ขอเดินตามแสงแห่งธรรมไปกับหลวงพ่อเรื่อยๆเลยเจ้าค่ะ